เทคนิคเทรด PA แท่งกลืนกินทำกำไร 8,000 บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
เทคนิคเทรด PA แท่งกลืนกินนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือในการเทรดในการบอกจุดเข้านะครับ จะเป็น 1 เครื่องมือนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอดนิยมกันอยู่แล้ว จะเรียกว่าตัว Bollinger Band นะครับ เส้นแบบนี้นะครับ มีเส้นบนกับเส้นล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆเพิ่มการใช้งานนะครับ ว่าเพิ่มยังไง สามารถใช้ได้ทั้งมือถือนะครับ แล้วก็แท็บเล็ต สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็ใช้การได้ อันดับแรกนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ มาเลือกประเภทชาร์ต เลือกเป็นตัวแท่งเทียนนะครับ ต่อมาเราเลือกเป็นเวลาเราเทรดกันที่ 1 นาที ต่อมามาที่ Indicator ตัวนี้ จะอยู่ในตัว Popular เลย จะเขียนว่า Bollinger Band ตัวนี้นะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับค่าที่ใช้นะครับ ผมจะเปลี่ยนแปลงจะเพิ่มความไวเนาะ เพิ่มมาเป็น 9 นะครับ จากเดิมเป็น 2 ใส่ไป 1.5 นะครับ อันนี้คือตั้งค่า Indicator ของตัว Bollinger Band ส่วนสีและการแสดงผลกดที่ตรงนี้ ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับ ตัว upper line นะครับ กับ lower line เนาะ ผมจะเลือกเป็นสีขาวเอาไว้ ส่วนสีตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมจะลากไปขวาสุดเลย ผมจะไม่เอาสีนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะได้เส้นของตัว Bollinger Band เข้ามาในกราฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์เทรดกันสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ให้สังเกต 3 แท่งเทียนตรงนี้นะครับ 3 แท่งเทียน อันนี้คือเป็น 3 แท่งเทียนที่เราจะสังเกตในการเทรดนะ พอมันเกิดแท่งเขียวใหญ่นะครับ แดงเล็กแล้วก็เขียวใหญ่นะครับ ที่มันใหญ่กว่าแท่งสีแดงนี้เนาะ ไอ้แท่งที่ตรงนี้ที่มันใหญ่กว่าเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็นแท่งการกลืนกินนะครับ ซึ่งมันจะใหญ่กว่าแดงก่อนหน้าเห็นไหมครับ แล้ว volume เนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นไปเขียวนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งขึ้นไปเขียวเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง ด้วยรูปแบบ pattern แบบนี้ โอเคนะครับ ก็จำ pattern ไว้เนาะ เขียวใหญ่แดงเล็กเขียวใหญ่นะครับ โดยทั้ง 3 แท่งนี้นะครับ ต้องอยู่นอกเส้นสีขาวเห็นไหมครับ สังเกตราคาปิดนะครับ ราคาปิดก็คือนี้คือราคาปิดนะ แล้วก็ตรงนี้คือราคาปิดแท่งแดง แล้วก็ราคาปิดแท่งเขียวอยู่ตรงนี้ ราคาปิดทั้ง 3 ตัวต้องอยู่นอก Bollinger Band นะครับ โอเค เราถึงจะเข้าเงื่อนไขการเปิด Order Buy ในแท่งถัดไปนั่นเอง โอเค อันนี้คือฝั่งออเดอร์ขา buy นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งออเดอร์ขา sell กัน นี่เราก็มาดูแท่งเทียนนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ารูปแบบแท่งเทียนตรงนี้นะครับ 3 แท่งตรงนี้นะครับ แดงใหญ่เขียวเล็กแดงใหญ่นะครับ ก็เป็นรูปแบบตัวเห็นไหมแท่งที่3เนี่ยมันเป็นแท่งที่ใหญ่แล้วกลืนกินแท่งเขียวนะครับ ซึ่งแท่งตรงกลางต้องเป็นแท่งเขียวเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ถึงจะเข้าเงื่อนไข อ่ะแล้วก็ดูนะว่าเอ้ยราคาปิดนะครับ ราคาปิดแท่งเทียนเนี่ยนะครับ อยู่นอกเส้นสีขาวทั้ง 3 แท่งเลยนะครับ เมื่ออยู่นอกเส้นสีขาวทั้ง 3 แท่งนะครับ แท่งถัดไปเราก็เปิดออเดอร์ซื้อลงแบบนี้เลยนะครับ เข้าเงื่อนไขง่ายๆ ใช้เพียง1 indicator ในการดูพฤติกรรมแท่งเทียนการกลืนกินนั่นเอง เห็นไหมครับ รูปแบบการเทรดเนี่ยนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิด เป็นมือใหม่ก็สามารถเทรดตามได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงที่ผมเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับ ก็อยู่กันที่คู่ AUD USD นะครับ สังเกตแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าเส้นสีขาวเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยออกมาปิดราคาปิดอยู่นอกเส้นขาวทั้งหมดเลยนะครับ3แท่งเทียนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขียวใหญ่นะครับ อันนี้ปิดเป็น doji นะครับ แล้วก็เขียวใหญ่นะ อันนี้รูปแบบแท่งเทียนการกลืนกินนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ราคาที่วิ่งอยู่ณตอนนี้คือแท่งใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเปิดออเดอร์แท่งนี้ ซึ่งมันย่อมาสีแดงด้วยนะครับ เราเรียกว่าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ เราก็จะทำการเข้าออเดอร์ซื้อขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมาแล้ว นี่นะก็มารอลุ้นกันนะครับ อีก 40 กว่าวินาทีนี้นะครับ ว่าออเดอร์นี้จะขึ้นไปสูงกว่าที่เราคาดการณ์ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ จังหวะ 3 วิสุดท้ายครับผม 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดชนะการออเดอร์แรกสวยๆ กับ pattern การกลืนกินของตัวแท่งเทียน ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด JTP ครับสำหรับออเดอร์ที่2นะครับก็จะเป็นออเดอร์ในการซื้อลงนะครับ สังเกตนะครับ pattern ตัว 3 แท่งเทียนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แดงใหญ่เขียวเล็กแล้วก็แดงใหญ่นะครับที่มันกลืนกินแท่งเขียวลงมานะครับด้วยเนื้อเทียนเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าแท่งเขียวนะครับ แบบนี้ แล้วตัวทั้ง 3 แท่งเนี่ยนะครับมีการอยู่นอกเส้น Bollinger Band สีขาวนะครับทั้ง 3 แท่งเลย ราคาปิดอยู่ข้างนอกนะครับโอเคก็เข้าทุกเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวเรารอมันปิดแท่งเทียนและเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับจะสังเกตเวลาที่ตรงนี้เนาะพอมันเป็นประมาณผมจะกดประมาณวิที่ประมาณ 31 นะครับหรือสังเกตที่ใครอยู่ในมือถือนะครับจะมีเวลาอยู่ที่ด้านล่างจอนะครับก็กดที่วิที่ประมาณ 59 ละกันนะครับในการเปิดออเดอร์ซื้อลงโอเคนะครับเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ ก็ได้ราคาเส้นปะนะครับก็เป็นราคาคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลงนะครับเราก็มารอลุ้นผลลัพธ์ออเดอร์นี้กัน3 วิสุดท้ายนะครับ2 1นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเข้าเทรดตามเงื่อนไข pattern PA แท่งเกินกลืนกินของแท่งเทียนนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการเทรดนะมีทั้งซื้อขึ้นกับซื้อลงอันนี้ก็ test ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเทคนิคนี้นะครับมันสามารถทำกำไรได้จริงโอเคสำหรับออเดอร์ที่ 3 ของเราเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงแบบนี้นะครับสังเกตแท่งเทียนนะครับจะเป็นตัวแดงใหญ่เขียวเล็กแล้วก็แดงใหญ่นะครับและเราก็เข้าออเดอร์ซื้อลงกันแบบนี้เลยนะครับกราฟก็เทลงมาสวยงามเลยนะครับก็มารอดูผลลัพธ์กัน ตอนนี้นะครับก็เหลือไม่ถึง10วิแล้วนะครับกราฟก็ลงมาสวยงามเลยนะครับ3วิสุดท้ายนะครับ2 1นะครับเรียบร้อยก็ชนะกันอีกออเดอร์เลยนะครับก็ชนะไป3ออเดอร์ติดกันแบบไม่ต้องแก้ไม้เลยนะครับกับเทคนิคเทรดแบบแท่งการกลืนกินนะครับ PA โอเคตรงนี้นะครับก็เข้าเงื่อนไขการ buy นะครับเราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปแบบนี้นะครับก็ตรงนี้ก็แอบมีแนวต้านอยู่เล็กน้อยนะครับกราฟก็เลยมีการย่อลงมาก่อนนะครับยังไงนะครับโอ้โหพุ่งไปแล้วนะครับพุ่งไปสุดเลยนะครับว่าเดี๋ยวเหลืออีกประมาณสัก30กว่าวินาทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กัน โอเคครับตอนนี้เหลือไม่ถึง10วิแล้วนะครับโอ้โหอยู่ๆกราฟก็ย้อนกลับลงมานะครับเดี๋ยวเราเตรียมไม้2แก้ไม้เอาไว้ด้วยนะครับถ้าเราแพ้ไม้แรกนะครับเราก็เปิดไม้ที่2ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นการแก้ไม้นะครับเพราะว่าถ้าไม้แรกของเราแพ้ไปนะครับเราก็จะเปิดไม้ที่2แก้มาแบบนี้คือเราจะคาดการณ์ขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลลัพธ์กันนะครับว่าไม้แก้เนี่ยจะชนะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม้แก้ของเราเนี่ยนะใส่ไปอยู่ที่ 4,000 นะครับเวลามันชนะเนี่ยมันก็หักลบกับที่เราขาดทุนไป 2,000 เนี่ยมันก็ยังเหลือกำไรอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ 5 วิสุดท้ายครับตอนนี้ 3 2 1 โอเค ไม้แก้ของเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ แก้ได้สำเร็จเนาะก็ไม่ต้องแก้ไปอีกไม้นะครับ ก็จบกันแค่ 2 ไม้ในการเทรดนะครับ โอเค เราก็เทรดกันมาทั้งหมด 4 ออเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก 1 ออเดอร์ก็จะปิด job เทคนิคนี้กันนะครับ โอเค ออเดอร์คู่ EJ ตรงนี้นะครับ แรง volume โอ้โห ขึ้นมาดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอปิดแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เราก็ follow ซื้อขึ้นกันต่อนะครับ โดดขึ้นค่อนข้างแรงเลยนะครับ มีคนเข้าซื้อเยอะมากนะครับออเดอร์นี้นะครับ เราก็เปิด buy ซื้อขึ้นไปนะครับ ที่แท่งถัดไปนั่นเองนะ โอ้โห แรงอย่างเยอะลูกจะย่อทำไมลูกขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสวยๆ ขอยาว 8 เมตรไปเลยครับ โอเค โค้งสุดท้ายนะครับ 5 วินาที 3 2 1 เรียบร้อย โอเค สวยงามนะครับ เราก็ปิด job กันทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ปิดกันไปได้สวยงามเลยกับเทคนิคเทรดแท่งเทียนการกลืนกินนะครับ สรุปผลนะครับผมเทรดกันมาทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ มีไม้แก้ไป 1 ออเดอร์นะครับ ก็ได้กำไรกันมาอยู่ที่ 8,706 บาทนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเทรดอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับกับเทคนิคเทรดนี้สำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่เนาะก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ